สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของนี้นะคะ เย่แล้วนะวันนี้นะคะ เราจะมารีวิว อะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกทุกคนรู้อยู่แล้วปะ หน้าปกก็รู้เลยนะคะ คือมึงไม่น่าถามกูเลยเนาะนี่นะคะ วันนี้มีพัสดุมาส่งเนาะที่จริงอะ เมื่อวานอะเรา แกะถ่ายส่งไปแล้ว มันมาส่งเมื่อวานใช่ไหมล่ะแล้วเราก็ ถ่ายเมื่อวานแล้วถ่ายแกะเลยนะ ทีเนี้ย คลิปมันเสีย คือน้องของเรานะคะมาก่อกวนเราคลิปมันก็เลยเสียนะคะ เราก็เลยขออนุญาตนะคะมาถ่ายใหม่นะ นี่นะคะ เป็นสกุชชี่ของไอบูมนะคะ สั่งมาจาก Shopee นะนี่ประมาณนี้ เป็นของนกโมย่าโมย่านะคะ ชึบแกะกันเลย ที่จริงมันก็เห็นแล้วแหละแต่แบบให้ทุกคนดูแทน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 ที่จริงเราแกะเล่นไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากมาถ่ายอีกครั้ง นี่เลยเป็นสกุชชี่นกนะคะ นี่ประมาณนี้ เราแกะดูแล้วนะคะ คือ รายละเอียดเขาเนี่ยดีมากเลยแล้วมีกลิ่นด้วยนะคะกลิ่นมะพร้าว กลิ่นหอมมากนะคะนี่ กลิ่นมะพร้าวนะฉุนนิดนึงแต่ก็ ใช้ได้หอมเราชอบนะคะ นี่ค่ะ มีใครเห็นบ้างเอ่ย มันเขียนว่า เฮ้ยเฮ้ยเห็นเปล่า แสงข้างนอกมันชัดเกินไปนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยเห็นเนาะ เป็นของไอบูมนะคะ มันจะเขียนว่าไอบูมตรงนี้นะ เห็นปะเห็นปะ ไม่เห็นเนาะ อ่ะ ขนาดมือกูยังมองไม่ชัดเลยอะ เพราะว่าเราไม่รู้นะคะ นี่เป็นนกไอบูมน่ารักมาก เฮ้ย น่ารักเกินอะ เฮ้ยชอบอะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ หันหน้ากล้องไปทางโน้นนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ อุ้ยน่ารัก ชอบชอบ นี่เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เฮ้ยน่ารักนี่ ส่วนตรงนี้นะคะ มีเขียนว่าไอ้บูมเห็นปะเห็นปะมันไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าแสงมันเยอะเกินไปนี่ มาดูความสโลว์กันเลยค่ะ 1 2 3นี่ นี่ เห็นเบ้าเห็นเบ้านี่ โอ้โห คือน้องแบบสโลว์มากๆนะคะ กว่าจะขึ้นนี่นานเลย เดี๋ยว ไม่ค่อยถนัดเลยอะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตรงหัวน้องนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นเส้นผมของน้องนะ มีแก้มด้วยน่ารักมาก มีความแบบสโลว์ยืดหยุ่นประมาณนั้น มันเป็นฟองน้ำมันจะยืดหยุ่นได้ไงคะแก เฮ้ย เราชอบมากเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นราคาของน้องเขานะ เราเก็บมา เราขอแม่มาหลายสัปดาห์เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ เรารับจ้างแม่นะ แม่ก็เลยให้นะคะ รับจ้าง แม่ให้แค่ เดือนนี้เดือนเดียว เดือนหน้าอย่า พอ <laughs> แม่บอกว่ามันแพงเกินไปนะคะ ที่จริงมันก็แพงแหละ เรายังหาเงินไม่ได้เลยเนาะ เราก็ซื้อขนาดนี้แล้วอะ บอกเลยนะคะว่าน่ารักสุดๆ ทุกคนรู้ไหมคะคำว่าโมย่าโมย่าเนี่ยมันแปลว่าอะไร ทุกคนรู้ไหม ทุกคนไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เขาบอกกันว่าโมย่าโมย่าเหมือนเป็นแบบ นกแบบเหมือน อย่างไงเวลาแบบเป็นนกคลายเครียดอะประมาณนั้น นี่นะคะเขียนไว้ เราอ่านไม่ออกนะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนญี่ปุ่นเกาหลีนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นนกอีกสีนะ มีทั้งหมด4สีนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย นี่สีสี อ่ะ แต่เราเลือกสีนี้นะคะ เป็นกลิ่นองุ่นนะ คือน้องหอมมาก เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นนกพันธุ์อะไรนะคะ ที่จริงเราจะเอารสองุ่นมานะคะ แต่ว่ามัน สีไม่ค่อยสวย เฮ้ย ทุกคนคือแสงมันไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่ แพ็กเกจเขาคือดีมากนะคะ เราสั่งมาจากร้านนี้นะ นี่ ร้านนี้เลยนะคะ นี่เห็นนะ นี่ร้านนี้นะคะ นี่นะคะ สั่งมาจาก Shopee เราสั่งวันอังคารได้วันพุธ แปลกไหม ทั้งที่ ที่ที่เขาอยู่มันก็ใกล้กับบ้านเรามากเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะก็ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะ ถ้าใครชอบนกโมย่าโมย่าตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันที่ Shopee ได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมล่ะ มันมีร้านหลอกขายอยู่ เราบอกแค่นี้นะ เราเกือบแล้วนะคะ เกือบแล้ว ที่จริงอะสกุชชี่มันก็แบบ ไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะคะ แต่ว่า เราก็สรรหาเนาะด้วยความที่เราอยากเล่นด้วยนะคะ เราก็อยากจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ เห็นได้รับรู้นะคะ ก็ประมาณนั้นเนาะนี่ความสโลว์แบบโอ๊ยมากเลยอะ คือฉันดูหนังไปกดไว้ยังได้เลยนะ ชอบมาก เนี่ยแค่จับนิดหน่อยมันเนี่ยเล็บฉันมีนะคะ ฉันมีเล็บเหมือนกันนะ เป็นเล็บที่แบบ ตัดมาจาก หลายปีที่แล้วนะ มั้งแบบโมโมเก่งไง นะคะ เล็บเราโดนค่อนข้างเยอะ แต่ น้องไม่มีน้องแบบน้องคือจะบอกว่า น้องนะคะไม่มีความสะเทือนเลยค่ะ ถือว่าเป็น นกที่ ดีมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ไปซื้อได้ที่ Shopee นะ จ้ะก็แค่นี้แหละค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะทำอะไร ติดตามชมกันด้วยนะ บาย